เราไปฟังอีกหนึ่งเรื่องที่รออยู่ในสายจากคุณหนึ่งเกียร์ 8 โกสนั่นเองนะครับวันนี้คุณหนึ่งเนี่ยจะมากับเรื่องที่เป็นประสบการณ์ได้ยินได้ฟังมาครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยที่วันนี้คุณหนึ่งจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันไปเกิดขึ้นที่วัดในจังหวัดระยองนะฮะระยองนะผ่านมา10กว่าปีครับให้ชื่อเรื่องว่าโลงเย็นนั่นเองและตอนนี้คุณหนึ่งนั้นอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปรับสายคุณหนึ่งพร้อมๆกันครับสวัสดีนะฮะคุณหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ตั้ม
แต่ว่าตอนนี้มาทางนี้ก่อนนะฮะมาทางนี้ก่อนกับ
ครับ
The Shock เรื่องของโลงเย็นนี่
ครับ
โอ้โหบรรยากาศช่างบิ้วมาได้แบบได้อารมณ์แล้วนะฮะเรื่องเมื่อกี้ที่ไปเจอมาแปลกๆคงพร้อมแล้วกับเรื่องที่บอกว่าผ่านมา10กว่าปีที่วัดในระยอง
ครับ
ไหน
ครับ
ลองมาบรรยายให้แฟนๆ The Shock ฟังกันบ้างสิครับว่าเรื่องของโลงเย็นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็เรื่องโรงเย็นนะครับเป็นเรื่องที่ผมได้ยินได้ฟังมาจากพระภิกษุรูปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านก็บวชนี่แหละทีนี้ผมต้องเท้าความนิดนึงนะครับย้อนกลับไปช่วงประมาณปี53ตอนนั้นเนี่ยผมยังรับราชการทหารอยู่ซึ่งผมเป็นทหารปี51นะครับปลดประจำการปี53ช่วงนั้นเนี่ยปี53เนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเกิดเหตุการณ์ทางการเมืองที่หนักหนามากนะครับ
ถูก
แล้วใช่ช่วงนั้นช่วงพักปลดนี่คือเดือนประมาณเดือนเมษายนนะครับเพราะผมจะปลดสิ้นเดือนเมษาตอนนั้นเนี่ยประมาณสักเดือนมีนาเมษาเนี่ยเหตุการณ์ที่ผมได้ยินได้ฟังมามันจะอยู่ในช่วงนี้นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยย้อนกลับไปอ่ะตอนนั้นอ่ะประมาณเดือนสักเดือนมีนาปี53นะครับผมก็อยู่บ้านนายที่ชุมพรนะครับอยู่บ้านนายพลทีนี้เนี่ยหลังจากทำงานประจำวันเนี่ย มีโทรศัพท์เข้าว่าน้องชายนายซึ่งนายผมเนี่ยท่านเป็นคนจังหวัดระยองนะครับบอกว่าไอ้โทนจะเสียชีวิตแล้วตอนนี้คือแบบเหมือนกับใกล้จะตายแล้วอ่ะอยากให้พี่น้องมารวมตัวเพื่อที่จะดูใจน้องชายคนเล็กของบ้าน
อืม
พอผมได้รับคำสั่งจากนายปุ๊บเนี่ยผมก็เตรียมรถเพื่อที่จะพานายเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดระยองนะครับออกจากชุมพรช่วงนั้นประมาณสักช่วงเที่ยงนะครับก็ขับไปเนี่ยคือแบบตอนนั้นยอมรับว่าขับเร็วมากนะครับไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
อืม
ก็ขึ้นทางลงทางอะไรปุ๊บพอเข้าเขตจังหวัดระยองตอนนั้นมันเป็นเวลาประมาณเกือบ4 ทุ่ม คือตอนนั้นผมขับมาเนี่ยแทบจะไม่ได้จอดแวะกันเลยนะเพื่อที่จะพานายเนี่ย มาดูใจน้องเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไม่ได้เจอกันตลอดชีวิตนะครับ
อืมครับ
ก็พอจะเข้าถึงระยองเนี่ยคะเนว่าอีกแค่10 นาทีจะถึงตัวโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับ นายบอกว่าเฮ้ย พลทหารมึงจอดเลยกูปวดเยี่ยว บอกนายอีกนิดเดียวนายจะถึงโรงพยาบาลแล้ว นายบอกเออนะกูไม่ไหวแล้วว่ะก็เลยจอดรถปุ๊บไปนายแกก็ลงไปปัสสาวะผมก็ลงมาจับเวลาอยู่ที่ประมาณ7
เออ อืม
นาทีนะครับพอหลังจากขึ้นรถปุ๊บเนี่ยขับมาติดไฟแดงกะว่าหลุดไฟแดงนี่ไปก็จะถึงโรงพยาบาลระยองแล้ว ปรากฏว่ามีโทรศัพท์เข้า พอโทรศัพท์เข้าปุ๊บนายร้องไห้เลยบอกเนี่ยไอ้โทนตายแล้วเนี่ยเขารู้เลยนะ ไอ้โทนตายแล้วไอ้โทนตายแล้วเขารับสายปุ๊บตาโทนน้องชายนายตายจริง
โอ๊ย อืม
ๆบอกโหนายเนี่ยถ้าเราไม่แวะเข้าห้องน้ำกันเนี่ย นายได้ทันดูใจแล้วได้ทันดูใจน้องแล้วมันแค่เวลาแค่เสี้ยววินาทีจริงๆอะไรประมาณนี้เนาะ
7 นาที 7นาทีที่มีค่าเออ
ใช่ ที่มีค่ามากที่จะแบบไม่ได้เจอกันชั่วชีวิตแล้วอ่ะพอไปถึงปุ๊บตาโทนก็นอนตาโทนเนี่ยแกเป็นคนขาขาดนะครับเพราะว่าแกโดนไม้ทับขาแกจะขาดก็หลังจากที่นั่นเสร็จปุ๊บตอนเช้าก็ติดต่อนำศพกลับไปนะครับที่วัดวัดหนึ่งที่อำเภอแกลงก็แล้วกันนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองก็กำหนดสวด7
อืม
วันนะครับก็นั่นแหละก็คือแบบผมก็วนๆเวียนๆอยู่ตามงานศพแหละแต่ไม่มีอะไรมากมายหรอกเขาก็เอาศพแช่เย็นไว้แช่โลงเย็นไว้แล้วก็ ทำพิธีสวดจนกระทั่งวันเผาพี่ตั้ม จนกระทั่งวันเผานะครับหลังจากที่เคลียร์ศพเคลียร์อะไรเสร็จเอาศพเข้าเตาเผาปุ๊บเนี่ยเผอิญว่าโลงเย็นโลงเนี่ยมันไม่ใช่โลงของวัดวัดนี้นะครับเป็นโลงที่ไปยืมมาจากวัดอีกที่หนึ่ง
อืม ครับ
นะครับเขาก็เลยผมไม่แน่ใจนะว่า หลังจากที่เอาศพออกไปเผาแล้วเนี่ยเขาใช้อะไรแต่ผมคคะเนว่าอาจจะเป็นน้ำมันก๊าซนะครับเขาใช้น้ำมันก๊าซเนี่ยเช็ดเข้าไปในตัวโลงอ่ะผมก็เป็นคนมุดโลงเย็นอ่ะเข้าไปเช็ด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 
โอ๊ย
จนญาติพี่น้องของนายบอกว่าเฮ้ยโหทหาร เองดีแล้วนะเนี่ยไม่ได้ไปราชประสงค์เขาก็แซวกันนะเนาะแซวว่าเออดีนะเขาไม่ส่งเองไปราชประสงค์เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทีเนี้ยก็บอกว่าเอ้ยปลดทหารมาเองก็มาเป็นสัปเหร่อเลยเนี่ยเก่งขนาดนี้เขาก็พูดแซวๆกัน
อา
จนหลังจากนั้นเนี่ย เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาโลงเย็นน่ะยกไปเก็บที่วัดเอาไปคืนวัดนะครับเพราะว่ามันเป็นโลงที่ยืมมา
ครับ
พอหลังจากนั้นผมก็ช่วยกันยกโลงขึ้นปุ๊บขึ้นกระบะท้ายแล้วก็เอาไปส่งกันหลังจากที่ไปถึงวัดที่หมายปุ๊บเนี่ยก็ยกโลงเย็นลงนะครับเพื่อที่จะเข็นเข้าไปเก็บใต้ถุนศาลานะครับหลังจากที่เข็นโลงเย็นเข้าไปเก็บใต้ถุนศาลาเนี่ยปรากฏว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่เหมือนกับท่านนะจำวัดอยู่ในใต้ถุนศาลาพี่ตั้ม
อืม
แล้วท่านก็เลยทักกับพวกผมว่า เอาโยมเอาโลงเย็นไปใช้เจออะไรแปลกๆบ้างไหม
อ้าว เออ
ผมก็ เจออะไรแปลกๆอ่ะคือโรงเย็นอ่ะเนาะมันก็น่ากลัวอยู่แล้วไงแต่ถามว่าเจอไหมมันก็ไม่เจออะไรแปลกๆทีนี้เนี่ยท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าไหนๆก็มากันแล้วอ่ะอยากจะฟัง เรื่องแปลกๆไหมที่อาตมาเคยเจอกับโลงใบนี้
เออ เออๆๆ
เนี่ยที่ผมเกริ่นมาเนี่ยคือเป็นเหตุที่ว่าผมไปได้ฟังเรื่องนี้มานะครับ
นี่ๆๆครับ
ใช่ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ ท่านก็นั่งตรงนั้นเพราะท่านนะเป็นพระที่บวชยังไม่นานเท่าไหร่แล้วท่านก็จำวัดอยู่ใต้ถุนศาลาซึ่งศาลาการประเรียนเนี่ยมันจะเป็นพื้นยกสูงไง ท่านก็ขอมาอาศัยอยู่ตรงใต้ถุนเพราะว่าตัวของท่านเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบพื้นที่แคบก็คือจะอยู่ห้องนอนส่วนตัวไม่ได้
อืม
ถ้าเป็นห้องก็เป็นห้องโล่งๆใหญ่ๆเหมือนบ้านสองชั้นแล้วก็แบบที่โล่งๆอะไรอย่างเงี้ยท่านเป็นคนไม่ค่อยชอบที่แคบ
ครับ
ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วเนี่ยท่านเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับซึ่งภรรยาตายแล้วก็ลูกเต้าเป็นฝั่งเป็นฝาหมดแล้วด้วยความที่ว่าท่านหลังจากที่เกษียณครูมาเนี่ยมันก็คือไม่อยากจะอะไรแล้วว่ะไม่ลูกเมียก็ไม่มีแล้วท่านก็เลยอยากจะบวชตลอดชีวิต
อืม อืม
หลังจากที่ท่านเกษียณมาปุ๊บท่านก็เลยตัดสินใจบวชที่วัดวัดนี้ นะครับพอหลังจากที่ท่านบวชปุ๊บเนี่ยท่านก็ขอกับเจ้าอาวาสว่าคือผมไม่อยากจะนอนกุฏิได้ไหมขอนอนใต้ถุนศาลาตรงนี้ได้ไหม
ครับ
เพราะว่า ผมนอนที่แคบไม่ได้เหมือนที่ผมเกริ่นมาเมื่อข้างต้นว่าท่านไม่ชอบที่แคบหลวงตาท่านก็บอกว่าแล้วแต่ท่านเลยท่านจะนอนไหนก็แล้วแต่เลือกเอาอะไรอย่างเงี้ย พอท่านมาอยู่ใต้ถุนศาลาปุ๊บท่านก็เห็นโลงเย็นใบเนี้ยตั้งอยู่ก่อนแล้ว ท่านก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะว่าก็แค่โลงเย็นนะเนาะจะมีอะไรใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ยหลังจากที่เสร็จงานบวชปุ๊บญาติพี่น้องกลับกันหมดแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวของท่านก็เข้ากฎจำวัดเพราะว่าท่านกลางกฎนอนบนเตียงด้วยความที่อ่อนเพลียมาทั้งวันน่ะท่านก็แบบ กราบพระสงน้ำเสร็จท่านก็ คล้อยหลับไปนะครับหลังจากที่ท่านคล้อยหลับไปเนี่ย ปรากฏว่า ตอนนั้นท่านไม่แน่ใจว่า ท่านหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นหรือเปล่านะครับ ท่านได้ยินเสียง กึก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 แล้วก็หยุด กึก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  แล้วก็หยุด
อืมอืมอืม
แล้วก็วนอยู่ตรงรอบเตียงท่านน่ะ
อืม
กึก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 แล้วก็หยุดตอนนั้นน่ะท่านบอกว่า เหมือนกับ มันครึ่งหลับครึ่งตื่นมันอธิบายไม่ถูก กึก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 แล้วหยุดจนเช้าจนนาฬิกาปลุกดังจนต้องพอท่านตื่นขึ้นมานาฬิกาปลุกดังปรากฏว่าพี่ตั้ม โลงเย็นใบที่อยู่ใต้ถุนศาลานั่นมันมาตั้งอยู่บนหัวแกอยู่บนที่นอนของแก
เฮ้ย ขึ้นมาตั้งอยู่บน
มันมาได้ไงวะท่านก็ตกใจด้วยความที่ว่าท่านเป็นครูเก่าท่านก็เคย คิดว่ามันแบบจะมีลูกศิษย์วัดมาแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะมาแกล้งเฮ้ยเราไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกเธอนะอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เก็บความสงสัยแล้วก็เข็นโลงเย็นนั้นน่ะไปเก็บไว้ที่เดิม
เออ
แต่ท่านก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ
โอ้โฮ
ท่านก็ไปบิณฑบาตฉันคงฉันข้าวฉันพงฉันเพลเสร็จปฏิบัติกิจสงฆ์เสร็จคืนนั้นท่านก็ไม่ได้ใส่ใจท่านคิดว่าเด็กวัดมาแกล้งถ้าคืนนี้ได้ยินเสียงอีกท่านจะลืมตาขึ้นมาดูแล้วจะดูซิว่า ใครมาแกล้งท่านนะครับ สักพักนึงท่านด้วยความที่ว่าอ่อนเพลียเนาะคนอายุมากอายุ60แล้วอ่ะท่านก็หลังจากที่สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จท่านก็เข้านอนนะครับท่านเข้านอนเสร็จท่านก็หลับเหมือนเดิม หลังจากที่หลับปุ๊บเนี่ย ท่านเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิมนะ กึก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 แล้วก็หยุด กึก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 เสียงลากอะไรสักอย่างอ่ะมุ่งหน้ามามุ่งตรงจากเหมือนกับเสียงลากอะไรสักอย่างมุ่งมาหาท่านนะ กึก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 
อืมๆ อืม
หยุดท่านก็ตอนแรกท่านเนี่ยจะลืมตาขึ้นมาดู
ครับ
ว่า อะไรใครทำอะไรแต่มันเหมือนกับมีอะไรดลใจให้ท่านแบบหลับตามันหนักมากมันลืมไม่ได้เสียงนั้นก็วนอยู่อย่างนั้นเนี่ยแต่ทีเนี้ยคืนนี้มันไม่ได้มาแค่เสียงที่กลิ่นมาด้วย
อืม อืม
เป็นกลิ่นแบบ เนื้อไม่ไหม้อ่ะพี่
อ๋อ
เนื้อไม่ไหม้สังเกตว่าเวลาที่ศพโดนไฟไหม้อ่ะเนื้อโดนเผาอ่ะมันจะกลิ่นอย่างนั้น
อืม โอ๊ย
มีเสียงกึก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 หยุดแล้วก็กลิ่นโชยมาเป็นระลอก แต่ท่านคืออยากจะลืมตาขึ้นมาดู ว่ามันคืออะไรแต่ เหมือนกับว่าหนังตามันหนักมากจนเหมือนกับท่านหลับไปหรืออะไรสักอย่างนี่แหละมันครึ่งหลับครึ่งตื่นมันอยู่ในภวังค์นั้นนะพี่ตั้ม
อืม
จนตอนเช้าประมาณ6 โมงตี 5 6 โมงนาฬิกาก็ปลุก ท่านตื่นขึ้นมาปรากฏว่าวันนี้โลงอยู่ใต้เท้าท่าน
โอ้โฮ เออ
โลงเย็นใบนั้นเนี่ยเมื่อวานเมื่อคืนอยู่บนหัววันนี้ อยู่ใต้เท้า
ครับ
ท่านก็บอกโอ้ยใครมันแกล้งวะท่านก็คือทนไม่ไหวแล้วก็คือไปฟ้องเจ้าอาวาสท่านก็เข็นโลงอ่ะคือโลงเย็นมันจะมีล้อเลื่อนมันสามารถเข็นลากได้ใช่ไหมล่ะ
ถูกด้านล่างอืม
ท่านก็เข็นโลงไป ครับ
อืม
ท่านก็เข็นโลงอ่ะไปเก็บไว้ที่เดิมแล้วท่านก็ไปฟ้องเจ้าอาวาส ทีเนี้ยเจ้าอาวาสก็เรียกเด็กวัดมาเฮ้ยเมื่อคืนใครไปแกล้งหลวงตาว่าท่านอายุมากแล้วมาบวชใหม่ไปแกล้งแล้วทำไมเด็กวัดเขาก็ไม่รู้เรื่องพี่
อืม
ไม่มีใครรู้เรื่องเลยเด็กวัด 4-5 คนไม่มีใครรู้เรื่องเลย
ครับ
จนทีเนี้ยท่านบอกอุ้ยไม่ไหวแล้วว่ะคืนที่3เนี่ยถ้ามันมาแกล้งอีกจะดูให้ได้เลยว่าเป็นใคร
เออ
นะครับ แกก็คือคืนนั้นเนี่ยแกก็โดบเลย M180 คาราบาวดำแกก็กินไปของแกคือจะไม่นอนคืนเนี้ย จะไม่นอน จะดูให้ได้ว่าใครมันมาแกล้งวะแล้วเรามันคือภูมิหลังอ่ะตอนเป็นฆราวาสท่านก็เป็นครูอ่ะจริงๆแล้วไม่ควรที่จะมาแกล้งอย่างนี้ท่านคิดอย่างนั้นด้วยความที่ว่าถือทิฏฐิเนาะ
อืม อืม
ท่านก็แบบนั่งสมาธิท่านเดินไปเดินมารอจับโจรจนแบบมันดึกมากอ่ะพี่ตั้ม
ครับ
ดึกมากคือประมาณสักตี 1คือร่างกายคนอ่ะมันไม่ไหวแล้วอ่ะท่านก็ เอนตัวลงเพื่อที่จะนอนนะครับเพราะมันไม่ไหวแล้วคงไม่มีแล้วล่ะมันตีเที่ยงคืนตี 1แล้ว สักพักหนึ่งตอนที่ท่านกำลังหลับตาเลย เสียงมาทันทีเลย กึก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 แล้วก็หยุด กึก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 แล้วก็หยุดทีนี้ท่านบอกใจนี่เต้นปับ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 เลยท่านบอกอ่ะเต้นเหมือนกองเพลเลยตุบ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 เลย เสียงมันดังมาจากโรงเย็นนะพี่ตั้มให้คุณผู้ชมนะครับให้พี่ตั้มให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยจินตนาการภาพตามผมนะเรานอนปุ๊บเนี่ยโรงเย็นอยู่ทางฝั่งขวามือผนังกำแพงศาลาการประเรียน เสียงมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กึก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 หยุด กึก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 หยุด
อืม
สักพักหนึ่งกลิ่นโชยมากลิ่นเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นเนื้อไหม้กลิ่นแบบเนื้อโดนเผาไฟอ่ะกลิ่นขนกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย กึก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 แล้วก็หยุด จนท่านเนี่ยตอนนั้นท่านบอกว่าสติท่านเนี่ยสัมปชัญญะเต็มร้อยเพราะว่าท่านยังไม่ได้นอนท่านเพิ่งจะเอนตัวลงนอนใช่ไหมพี่ตั้ม
อืม
ท่านก็เลยแง้มตาดูหันหน้าไปแง้มตาดูนิดนึงซึ่งมันมีไฟที่เขาเปิดไว้นอกศาลาเนี่ย มันส่องสว่างเข้ามาอยู่แล้วมันเห็นเป็นลางๆอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ย กึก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 หยุดปุ๊บท่านก็หยีตามองพอท่านหยีตามองปุ๊บ ท่านเห็นเงาดำๆเห็นเงาดำๆเหมือนกับค่อมโลงแบบคือให้คุณผู้ชมสังเกตนะว่าคนน่ะ จับโลงแล้วก็ดึงดันมาดันมาดันมาท่านก็คือใครมันแกล้งกูวะแกก็เริ่มจะมีโมโหแล้วอะแต่สักพักนึงพอแกคิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย กลิ่นมันโชยมาเลยนะ
อืม
แต่ร่างคนนั้นน่ะแกมองว่า คือแกพยายามสังเกตว่าเป็นพระหรือเป็นเณรหรือเป็น เด็กวัดแต่ตอนนั้นมันเห็นไม่ชัดเพราะมันเป็นเงาดำๆทีนี้เนี่ย
อา
เหมือนกับร่างนั้นจะรู้ ว่าตัวของ หลวงตาท่านเนี้ยรู้ตัวแล้วว่าเขากำลังเข็นโลงมา ตัวของเงาร่างนั้นนะหยุดเข็น นะครับแล้วก็เดินมุ่ง ตรงมาที่ ตัวเตียงที่ท่านนอน ไม่เข็นโลงแล้วแต่เดินมาเลยตัวท่านก็หลับตาปีเลยอ่ะสักพักหนึ่งก็มีเสียงเดินวนอยู่รอบ เตียงเสียงคนเดินนี่แหละและกลิ่นโชยมา
อืม
แล้วตีอาแล้วหลวงตาแล้ว ความรู้สึกของหลวงตาท่านจับได้ว่า คนที่เดินไปหยุดอยู่ตรงปลายเท้าท่าน
อืม
ทีนี้เนี่ย ท่านก็ แบบ เอาเว้ยกูไม่ไหวแล้วเว้ยใครแกล้งกูว่ากูจะเป็นประสาทอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่ความโมโหแกก็ลุกพรวดขึ้นแต่ยังไม่ทันลืมตานะพี่ตั้ม พอแกลืมตาปุ๊บเนี่ย แกเห็นร่างร่างหนึ่งซึ่งลักษณะเนี่ย มันเป็นกฎให้คุณผู้ชมนึกภาพตามนะมันเป็นกฎพระเนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆบางๆเป็นมุ้งใช่ไหม
อืม
ร่างนั้นเนี่ยลักษณะคือเป็นร่างที่หงิกงอเหมือนโดนไฟไหม้ เอาหน้านี่แนบมุ้งอยู่ แนบมุ้งคือเอาหน้านี่แนบมุ้งอย่างเงี้ยแล้วท่านตื่นขึ้นมาปุ๊บหน้ามันไปประจันหน้ากันพอดี
โอ้โฮ
จ๊ะเอ๋เลยพี่หงายหลังตกเตียงดังตับเลย
โอ้
แล้วก็วิ่งเลยแต่เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมเล่าข้ามไป ตอนที่ท่านสะดุ้งตื่นไอ้สะดุ้งขึ้นมาปุ๊บเพื่อที่จะดูดิว่าใคร
อืม
ปรากฏว่าพอท่านเจอเป็นร่าง เงาดำๆลักษณะหงิกงอนะครับแล้ว ตาเนี่ยประสานตานะจ้องกันปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งมีเสียงหลุดออกมาจากปากของร่างนั้นว่าขอบุญหน่อย
โอ้โฮ
ตัวของหลวงตาปุ๊บเนี่ยตกใจที่ ตกใจหงายหลังตกเตียงดังตับเลยแล้วแกก็วิ่งไปที่กุฏิเจ้าอาวาส พอแกวิ่งไปที่กุฏิเจ้าอาวาสปุ๊บก็แหกปากร้องโวยวายตอนนั้นมันเป็นเวลาประมาณ 2:00 นอะ
อืม
ทีเนี้ยพอท่านแหกปากปุ๊บทั้งพระทั้งเณรทั้งอะไรปุ๊บก็แห่กันมาเกิดอะไรขึ้น ท่านก็เลยมาเล่าได้เล่าเหตุการณ์เมื่อกี้ให้ฟังนะครับ
อือๆ
พอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังปุ๊บเขาก็ยกโขยงกันมาที่ ศาลาเนี่ยแหละ จนมาเจอโลงเย็นน่ะอยู่ในลักษณะของการถูกลากมาไว้ครึ่งทางแต่ยังไม่ถึงเตียงที่หลวงตานอน
อืม
พระเนี่ยก็คืนตอนกระบองหน้ากันเลิกลักเลิกลักแหละท่านก็เข็นโลงไปเก็บที่เดิมนะครับแล้วก็รอจนเช้าปุ๊บเนี่ยท่านหลวงตาก็เลยเล่าให้ฟังว่า จริงๆโรงเย็นใบเนี้ยเป็นโรงเย็นที่เฒ่าแก่ในตลาดเนี่ย
โอเค
เขาซื้อมาถวาย
อืม
นะครับซื้อมาถวายวัดเพราะว่า เหมือนกับรวมซื้อมาเพื่อที่จะสร้างบุญสร้างกุศลแหละ แต่ว่าซื้อมายังไม่ได้ใช้งานนะ เผอิญว่าที่ บ้านหมู่บ้านคนที่อยู่แถวๆวัดนะเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ทำให้มีคนถูกไฟคลอกเสียชีวิตซึ่งคนที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตเนี่ยเป็นคนขี้เมาประจำหมู่บ้านเหมือนกับ
อืม
เมาเหล้าแล้วก็หลับไปแล้วไฟมันไหม้
ครับ
จนแบบดำเป็นตอตะโกแล้วขี้เมาคนนั้นน่ะก็ได้ศพนั้นน่ะก็ได้เป็นศพแรกที่ได้ประเดิมโลงเย็นนี้เลย
อืมอืม ครับ
ทีนี้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่า อะไรยังไงแต่ไม่มีใครเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ มีหลวงตาท่านแรกที่บวชใหม่พระบวชใหม่ มาเจอ
อืม
แต่เขาสันนิษฐานว่าวิญญาณของขี้เมาคนนี้น่าจะยังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหนเพราะเป็นวิญญาณตายโหง
อ้อ
เรื่องเล่ามันก็มีประมาณนี้พี่ตั้ม
อืมๆ โอ้ยหลวงตาเรียกว่าประเดิมเลยแหละกับการ
ใช่
เจอโลงเย็นครั้งแรกแล้วก็เจอเรื่องราวผมว่าหนีไม่พ้นน่ะถ้าจะไปถามว่ามันจะมีวิญญาณตนไหนจะมาเล่นกับโลงเย็นก็คงหนีไม่พ้นลุงขี้เมาคนนั้นแน่ๆอะ
ใช่เพราะลักษณะศพมันได้ก็คืออย่างนี้เพราะว่าตั้งแต่มีโรงเย็นนี้มาไม่เคยมีใครมานอนใต้ถุนศาลาการประเรียน
อืม
เหมือนกับ หลวงตารูปนี้
ครับ
นะครับคนอื่นเขาก็ไปนอนตามกุฏิซึ่งวิญญาณก็ไม่รู้จะไปหลอกหลอนใคร
เออ ใช่ไหม
ใช่ไหม
ถูก
พอหลวงตามาเจอปุ๊บเนี่ยพอพวกผมมาเอาโลงมาส่งเขาถึงถามว่าเจอเรื่องอะไรแปลกๆไหม ท่านแค่อยากจะรู้ว่าดวงวิญญาณดวงนั้นเนี่ยยังอยู่หรือเปล่า ไปผุดไปเกิดหรือยังพ่อท่านก็แผ่ส่วนกุศลให้ทุกคืน
เออ โอ้น่าจะได้เยอะแล้วแหละแล้วลักษณะของอืม
แล้วเขาว่า พระใหม่เป็นพระที่บุญแรง
ใช่
นะครับ
ครับ
เรื่องมันก็มีประมาณนี้พี่ตั้ม
โอ้แล้วสภาพเขาก็หงิกๆงอๆอะดำๆอะน่าจะ
ครับ
คนเดียวกันแหละ แล้วก็มาแบบ <tsk> ขอบุญหน่อยเออเขาก็พูดตรงๆอะโอ้
ครับ ครับ
ถ้าอยู่กับพระอะนะโอ้โฮแล้วเราเองนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ตอนที่เหมือนกับ
ครับ
<tsk> มุดเข้าไปคือเรา 1มุดเข้าไปทำความสะอาดโรงเย็นนี่เลยเหรอ
คือมันต้องทำอย่างนั้นถ้าไม่ว่าจะเป็นเพราะผมนะคนอื่นที่เขาเกี่ยวกับสัปเหร่อแล้วเขาก็ทำนะคือใช้ผ้าเนี่ยเช็ดชุบน้ำแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นน้ำมันก๊าซหรือเปล่าไม่แน่ใจเช็ดภายในโรงเย็นนะครับ
อ๋อแล้วเราก็มุดเข้าไป
มันลักษณะมันก็เหมือนตู้เย็นบ้านเรานี่แหละแต่มันแปรสภาพมีลายดงลายดอกหน่อยอาจจะทำให้มันดูน่ากลัวพี่แต่จริงๆแล้วมัน
อืม ไม่เหมือน ไม่เหมือนหนึ่งพี่มองยังไงก็ไม่เอาโรงเย็นคือ
ไม่เหมือนใช่ไหม
<tsk> พี่ก็อยากรู้ไงว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นสัปเหร่ออะไรเงี้ยเฮ้ยเขาจะมีวิธีการแบบใช้ผ้าแบบถูเข้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับผม
พี่ก็เลย ที่ถามอะไม่ใช่อะไรหรอกคือถ้าเรามุดเข้าไปในโรงเย็นขณะนั้นน่ะนะก่อนจะมีเรื่องมีราวกับหลวงตาเนี่ยแล้วเราเองเจออะไรพิษสงอะไรกับโรงเย็นนี่ไหม
ครับ ไม่มีนะพี่ไม่มีนะไม่เคยเจอนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะไปเนี่ยประมาณ3
ไม่มีนะ โอเค
ปี
อื
ก็คือน่าจะเกิดช่วงประมาณปี50
ม
49 50นี่แหละเพราะผมไปเจอตอนนั้นปี53ที่ไปฟังเรื่องนี้มา
ครับ อ๋อโอเค
ครับ
เข้าใจแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะ <chuckles> ขนลุกเหมือนกันนะเออหลวงตาเจอดีนะตอน
ครับ
<tsk> อายุท่านก็60เนาะณตอนนั้นที่เล่าให้ฟัง
โอ้โหคือ บอกว่าไม่คอหักตายก็บุญแล้วอ่ะมาขอบุญอย่างเงี้ย
เออ
คือแก กระเด็นคือเข้าใจไหมว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วเจอหน้าคนเนี่ยมันแนบต่อให้ไม่ใช่ผีต่อให้เป็นแค่คนธรรมดาเนี่ยเอาหน้ามาแนบมุ้งอย่างนั้นน่ะผมว่า 99% มันต้องมีตกใจกันบ้างอ่ะ
อืม อืม ต้องมีแหละต้องมีแหละโอ้ยน่ากลัวว่ะโอ้
แกสะดุ้งกลับหลังอ่ะหงายหลังตกเตียงดังอักเลยแกบอกอ่ะ
เออ นะ <chuckles> โอ้โฮหลอกใครไม่หลอกหลอกหลวงตาเสียแล้วนะครับแต่ก็น่าจะไปแล้วล่ะหลวงตาก็คงจะทำบงทำบุญให้สวดอุทิศส่วนกุศลให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับวันหนึ่งไว้เจอกันนะครับ
ครับ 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 สวัสดี ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ